7พุทธานุสติอิติปิโสภควารสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรุลยัมมาทาะาคมพุทธวันติแธรรมานุสติสวคตโตภควตาธัมโมสันติิโกกาลิโกอิัสโกอปนิโกปัจจัตตังนิติปโทวิิติกาสานุสติ สุิปติปโนภะคะโตสาวะกสังโฆชุยปิปันโนภาควโตสาวะกสังโฆยะสังโฆสามิติปเทโนภคะโตสาวะกสังโฆยาทีทางจัตตาริปุสาบคอตาริษุาอสะภะควโตสาวะกสังโฆอะหุนยยะปะหุนยยะทักขิเนยอชิกะเยโยอนุาลภยิตังสาติสิทธิชินามณีปยมะตังชินามณีปยมะตังยะสังสงโคนัง ปัสันติสินีหังมาตาปิตาอ์ระหังปราบโพธันจากมหาราชตังสัมปโตนจิกรังกันจีเทวยากโสปัจจาริสมิงกินเนทัตมิงปินดากันตามปัตโตภารันเตมีพิสันทะลาภาชนายเมนินชินดาปิยังจดังสัพเพชนะพระหูชนะปิยังม้าวสิบอิสะกตวสาระพุทธนัตตะตังโอสถังอุตตวังมะรังหิตังเวนัสานังพุทธเตชะนะโสทินาณสันตุปัตวาสัพเพทุขาวุปิสัต สุเมจะเกิดตวะธรรมารตนาโอสถังอุตมังวรังภริโหภสมังธรรมเตชนาโสทินานุสันตุปทวัสเพปูยปูปัสเมตุเตสกตวะสังขารตนาโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปะงหุนยังสังฆเตชนาโสทินานัสันตุปทวัสเพโลกาบูสะเมตุเต ติพุทธานุสติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาตรังสัมปันโนสุขโทโลกวิตุอนุปโลกิโลกังมสาเลิาเทโลนสานสุตโตวาติปะมานสติสวโตภควตาธโม สันติโกากาลิโกะอินิปสิโกอุปนัยยุโกปัจจตังวิธิปโตวิโนภิหิติกาสังฆานุสติสัปปิปันโนภะควาโตสาวกะสังโฆอุจิปปิปันโนภะควาโตสาวกะสังโฆยายะปปิปันโนภะควาโตสาวกะสังโฆสัมมิติปโตนภควาโตสาวกะสังโฆยะติ่ังปัจจาริปุริสายลกคานีอัตถะปุระสุปุระอิสปควะโตสาวกะสังโฆอะหุเนยุปะหุเนยโทตักขิเนยุยอัทเเนียโนิโยนัตถะลังปุญญาเกตธรมะคะติสิตตังบัญญัติยามิตังจินมันตดยะสัมมัน ปัันติสินีหางมัตาปิตาบาอรหังปะโธธันจมหาราชาตจฟังมังโพสุโตนิทิปังคารุติโวสุโพเสติกินจิติโวเยสกูปัจจังทสมิงกินีวาัตตาปิยังกันตังสรีปีปัตตูปันเวเมสิกราปางเนมณีจินดาปิยังสัทธาเจนะสัพเพชนะพะหูชยังปิยังมพมมสิษิสัจตตาใส่กัตวาพุทธรัตตนตังอุตมังวะลังหิตังทเวมัณฑสานางพุทธนางเทศนางโสตินัสสันตุปิตาวาสัพเพทุกขับ สุปเมตุติสกัมังวัฒนาอุสธาอุตมังวาลังปรหุสัพพธรรมังวเตสทธรนสัตุปธมัสัพเพพยาวเมตุติสกตวสังารัตนอุสธารอุตมังวลังอหุเยงอัปปะเนยังสคันเตชิโสที่นั นั่สันตุปฏิสัพเพโลคะาก็จมีตุติเจตพุทธานสติติพิโสภะกบาลรางสัมมาสัรปุโุวิชาจาระสัมปันโนสุโตโรกาวิทวนันตโรปุนิสัมมาสาริเตตาเถรุโุสานุปุถุโภยาติเปเทมาโนสติสวะขาตโตภะวตาธโมสันติติโกอากาลิโกุอิหิปัสสิโกุปนายิโกปปจตังวิธิวโรยุนิติฆาสภานสติสุบริปโนภะวัโตสรภะกสรโคโอชิปฏิปันโนภะวัโตสรภะกสรโคยาญาปติปันโนภะวัโตสรภะกสรโค มีสิบปฏิปันโนภะปะโตสร้างะสสรังโฆญาติธรรมจตารีปุริสาอุคานีอัตถาปุริสาอุคลาเอสปะปะโตสร้างะกัสสรังโฆอายหูเนโยปะหูเนโยทัตถีเนโยอัญชลีกัลลเนโยอนุนสรังภูญะเข็ดังโลกะสาติสิจิรามณีปิยังมันตังจิรามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมติวะโอระหังพระโพตุจามหาราชาตะวังมังโปสัตรุโนทีปังการี เทโพสุโพเสติกันจิเทโวโยสาเปปัดจังทัศนีกินเนวะทัตตาปากินยางสัรตุปตะพิวัตุเมสัตราภาชนามิเนจินดาปิยังจะทำสัพเพชนาพระหูชนาปิยังพม่าสิบเอ็ดใสกัตวาสัตวกตวาพุทธังรัตนางอโหสุอุตมังวรางหิตังเทวานุสานังพุทธตีชนะสูทีนางมุสันตุปัตวาสัพเพทุขาวะปัสสเมตุเตสศกัตวาธรรมัง อาวุธทางอุตมังวราภาริปสัมมาธรรมะเทชนาโสทิวาณสันตุปทาสัพเพยามมีตุติสายกตวะสังฆรัตนะอุสสถานอุตมังวราอุณยังปัจจุณยังสังคีติชั้นโสทินาสันตุปทาสัพเพโลกาบูปสัมยันติสิบสองชิ้นบรรชยยชนากัตตาพุทธาเชตวามารังสนาหานังเจตัสสะพัง พระสังเปติวิสุงสารนาสภาตันจักโรผพุทวดตริสนตนากสเปปฏิทิตตไมหามติเคติโนสราสิติทิโไมหัพุธทโมเลจินสางคุปิทิตโตไมหอุลสเปคุณากรอธายมหารุตสเปเตจดตทกินีปันติชาคโนจาวามกีติคเนจวตีไมหังอาสงอเลลาโกับโปรตโมอาิสุงวตก wisatu piti kasamitiri yuwa kap karo nasi sosarani pato sudi meto moni pangkabu kari masete mahaisi cinta watakuosu maihangkene pati cikunakaro punu angkiri manu ja uparana tasi ເຣະປັນຈະອິເມຊະຕານະລາຕິຕະເລກາມະມະເສສາສະຕິມະຫ s a ທຣະວິຈິຕາຈິນະສາວະກະເຫເຕຈິມະຫາເທວະຊິນເຕມະຊິນໂນຣະສາສະຣັນຕາສີລະເຕຊະນະອະຄ जनोंना चि ते वसत मे सकते चिन्ह पंचे मे सभ्य ते महापुरा सभा मंत्रो सुगतेम भाव चिता शो शो वेना सती सभा पीतरे สิบสามพาหงม,มหากาพาหุม,มหาสสนีมิตามินมิตาสุภาพันตาคีเมฆคารังทิปตุณน,นาเสนามางรานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนีนโทอันเตชะาซาปวติติเชยมังคารานีมาราติรกมาผู้ยศศัพรตินโครัมปะมากกมัทธยาขิงคันตีพิธนาชุมาจิมามิุญินโทตันเตชะซาปวัติติเชยมังคารานีนาราคิรังขจา,าวรังพิตตผูตัง ต้าวขิจจัตมาสีวัสนานันต์เมตสิกยาวิทยานุติมาอุนิโตตันเตชัสาภวติเตอุนิโตตันเตชะสาภวติเตชัยมังคารานีอุทิกตาขันกัติสุทธานันตังทาวันติโยชนะปนิคุวันตังอิสังมโนชิติมตุวันาวันตุตันเตชะสาภวติเตชัยมังคารานีกัตวากัตตาพุนันตังอีวะขัพินิยาจันจา ทุกทวัฒนาชยามักเฉชันเตโสมัทวิธินาชติวามุนินทุตันเตชซาปวัตเตชยมังครางนิสัจจังวิหารามติสัจเกตุมวามะพินาติภูตังปัญญาปฏิชีลโตโชิติวันโตมินิมันโตตันเตชซาปวัตเตชยมังครานิมพืทันโตจะสังวิธังมหิทธิปุตเตนะพราคีนะธรรมายันโตทิันิวิชชติวามุนินทุตันเตชซาปวัตเตชยมังครานิ ทุกขหัตที่ถิปุชักีนะสุทธหัตทางพรมังวิจุติมิตรทานังยานาเทนัวิจารณ์ชิตวามุนินโทตันติจะทาโทติจียมังครานีเอตปีพุทธชยมังคารังอัตตาระโยวาจานุทิเทเนทีเนสารเนตันทีทีจะมีวิธนาทานจุปนีว่ามุ่งขาสุดทังอริยามีเนจุปัญยูมหากรุโณโนหิตาสัพพีปนางพระตวาปาริตังสัพพาปัตตวามสพูม ผู้ที่นามูและสกนังนักทวนโตเอธรรมวิชโยโหติยสัจสุสมังคะเรอุเตลังเกสีเสปทาปคะเรอุปสเกขุฒนาอุปตะโกตโปตสุกตะเขตังสุมังคฆังสุปังฆังสุหิตังสุโคสมโตจายุสัตธรรมาระยิสุปทักขินากายังกัมมังวัจจะกังทักขินาปทักขินามกัมมัง ภิกขนาภิกขีภิกนากาตวาวะนาลันพาตเพภิกขนาพระวันตุสัพเพงพระบลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพเพพุทธายเวนะสติพระวันตุติพระวัตุสะธามังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพะธามาเวตาโสตีพระวันตุติพระวันตุสะธามังรักขันตุสัพเพสังขานุปาเวนะสติพระวันตุติสิบสี่ปฏิทานะคาถาเยติวตาสันติวิหารา วิสณีตูปีเคเลพุทธิตะหินตหินตาธรรมะธีนาพวันตเตปูชิสุทิงการโอเตเตนาวิหารทะเลเทรามัชชาวนาเจระพิคบูสารามิกาเทวปฏิอุปสสาขามาชติสาวนามัสิสารสัมมาพุตตาสุขิตาพวันตเติเระพุสายยปิเจ้านเัสสัมภะวาสังเสจตาธาคูปัสกิตา นิยานิกังธรรมาวรังปฏิจติสัมเพทุกขสัตการรสังขยังทานนจิรังธรรมูธรรมะเจแปงคราสังโฆโหติสมะอัธยาินาเจียจะอเมระขันตุสัพพิสัมพิเตธรรมาริยวุติสัมปูนิยามธรรมาอริยเวเตปัสสันโมติสัพพิปปนาหนโนปัสสันในสัมมาทาังปวิจันตุปะริ เทวปชาติวุธิวยายาสัตนาสมาธิมนีเตเมธิกวมติปยาสยามเมรักันตุปนิตาเอวันธรรมีนราชาโนปชงละกันตุสัพพาสิภาเทวตาอุยยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิพโสกาหุตุสภีปิปานิโน ไอตาวตาจะอมหหสัพพตังปัญจะสามพัทางสัพเพเทวโนเนียมหังตุสัพพสามปฏิสศทธยาทานาจะทันตุสัพพทยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาริโตมุนตูพัดขันตุเทวตาคตาสัพพพพุทธาพระรัตนปัญจนาติยาังพระลังอรหังนันตันติชนารักขันตุพันธาสัพพสูสิบุสังพังสังมังคลาคาถา มุต sociedad, มุสัพพังสมังฆาร tang, mankind, ังรักขันตุสัพพิทวตาสัพพัทพุทธานานุภาวีนาสุธีโหตุนิรันตรงโมตุสัพพังสมังฆารังรักขันตุสัพพิทวตาสัมมาธรรมานุภาวีนาสุธีนิรันตระโหตุสัพพังสมังฆารังรักขันตุสัพพิทวตาสัพพิสังขานุภาวีนาสุธีโมตุนิรันตระเนอนุภาพแห่ง จะอธิษฐาออน,นอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระธนัตาการสวรดสัญาบุชาพระบริบาศกสวดพระเหล่านี้อขอความสุขจงมีแก่ข้าพเจ้าให้ผลจากลูกไัยทั้งตวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้ททงหลายปุดอนุโมทนาการสวดสวยาะสาเหล่านี้ธรรมะเหล่านี้เมื่อดมทางแล้วปูดอําน้ยแก่ วัตถุมงคลพยยระปิตายยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไว้ครูหกแปดถ้าเราเชินวัตถุมงคทงลทั้งพนสามสิงสร้างขึ้นให้เพียงด้วยอนุภาพแห่งพระปริษตงสรมเปรจศักดิ์สิทธุปการด้วยเาิุ